สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZoomIdol ค่ะ เวลานัดพบนะคะที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจทักทายค่ะ สมาชิกรายการ ZoomIdol ทุกท่านเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการ ZoomIdol ได้นะคะ ที่ห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ GBN ยู เอส ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าจะให้พูดถึงการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรานั้นสามารถที่จะสร้างแผนชีวิตในการเดินทางของเราได้ค่ะ ว่าเรานั้นมีเป้าหมายในการที่จะใช้ชีวิตไปในทิศทางใด ระยะทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงปลายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะต้องวางแผนในการเดินทางว่าจะเดินทางอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราจะต้องมีแผนที่ดีที่สุดให้กับตนเอง และต้องดูแผนที่ให้เป็นอีกด้วยนะคะ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ที่เดินทางมาจนค้นพบแผนที่ที่จะชี้นำไปสู่เส้นทางของความดี แล้วก็เส้นทางของการสั่งสมบุญสร้างบารมีด้วยค่ะ และพร้อมที่จะเดินตามปฏิปทาของยอดมหาปูชนียาจารย์อีกด้วย พร้อมแล้วนะคะที่จะนำเรื่องราวชีวิตในเชิงบวกมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ขอต้อนรับคุณชวลิตปรั่งพรหมหรือว่าคุณกบค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่งาน อี เอ็ม เอส จัดจ้างพิเศษศูนย์พยาบาล สำนักบุคคลกลางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุชาดาและก็สมาชิกทุกท่านที่รับชมรายการผ่านซูมทั่วโลกนะครับ
ค่ะนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่กบนะคะ ในการที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
ครับผม
พี่กบคะ ตอนนี้ในส่วนของการรับหน้าที่อยู่ที่ศูนย์พยาบาลเนี่ย พี่กบรับบุญอะไรอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับตอนเนี้ยผมรับบุญอยู่ที่ศูนย์พยาบาลสหคลินิกบุญยรักษ์นะครับก็ปฏิบัติงานอยู่ที่อาคารบุญรักษาประจำอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินและงาน อี เอ็ม เอส หน้าที่หลักก็คือการขับรถนะครับทั้งรถพยาบาลที่เป็นรถพยาบาลที่ให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็รับส่งผู้ป่วยด้วยทั่วไปสำหรับสมาชิกขององค์กรนะครับที่มีนัดการรักษากับโรงพยาบาลต่างๆตาม ตามใบส่งตัวของสหคลินิกครับ
โอ้โห ก็เป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะ ผู้ช่วยชีวิตนะคะ ของบุคลากรภายในวัดพระธรรมกายนี่เองนะคะ ก็คือหน่วยม้าเร็วนี่แหละนะคะ พี่กบทำหน้าที่ตรงนี้ในการที่จะดูแลรับส่งผู้ป่วยนะคะ หรือว่าผู้ที่จะรักษาตัวให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ต่อไปอ่ะทีนี้ค่ะ สมาชิกรายการ ZoomIdol นะอยากที่จะรู้จักพี่กบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
สอบถามก่อนเลยนะคะ ว่าตัวตนก่อนที่พี่กบจะมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย เป็นคนที่ไหนอย่างไรอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าครับสำหรับผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเกิดเอ่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วแล้วก็ครอบครัวก็เกิดมากับอ่าสังคมของชาวพุทธอยู่แล้วนะครับตอนเด็กๆพ่อแม่ก็พาไปทำบุญตักบาตรครับตามประเพณีในวันสำคัญสำคัญน่ะทางพุทธศาสนาอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงเล็กเนี่ยพ่อแม่ก็เป็นลูกคนเล็กนะครับมี เอ่ออยู่ด้วยพี่น้องด้วยกันสองคนผมก็จะเป็นลูกคนเล็กเอ่อเวลาพ่อแม่เขาทำทำงานมีงานน่ะอย่างเช่นหน้านาเนี่ยเขาก็จะเอาผมไปฝากไว้กับยายให้ให้ยายเลี้ยงยายก็ตอนช่วงวันพระเนี่ยคุณยายเขาก็จะไปวัดไปอ่าอยู่รักษาอุโบสถศีลนะครับเขาก็จะพาผมไปด้วยผมก็จะไปนอนค้างวัดน่ะตั้งแต่เด็กนะก็มีความสนิทสนมคุ้นคุ้นชินกับกันกับวัดนะครับเพราะโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนวัดนะเรียนโรงเรียนก็โรงเรียนก็ติดวัดแล้วก็มีเพื่อนฝูงก็ในรุ่นเนี้ยเขาก็เป็นเด็กวัดเป็นอะไรผมก็ไปไปวัดไปกินข้าวไปอะไรกับเพื่อนกันประจำนะครับจนบางทีผมก็ขอพ่อขอแม่ไปไปอยู่เป็นเด็กวัดเดินหิ้วปิ่นโตตามพระไปนะครับนะ
อืม อืมค่ะ
ก็นี่แล้วพอหลังจากนั้นน่ะหลังจากเอ่อเราก็เริ่มเรียนไปไกลขึ้นฮะเรียนเรียนเอ่อโตขึ้นก็เรียนสูงขึ้นแล้วก็ไปเรียนไกลขึ้นก็เลยห่างจากวัดไปโดยเฉพาะช่วงที่เรียนจบแล้วไปทำงานเนี่ย
อืม
ก็ยิ่งห่างวัดไปเลยไปใช้ชีวิตแบบสังคมตามกระแสครับตามโลกตามอะไรไปก็ช่วงนั้นถือว่าเราอืมห่างวัดที่เรียกที่เรียกว่าเอ่อไม่ได้เดินเฉียดธรณีสงฆ์อะไรประมาณนั้นแหละครับไปใช้ชีวิตอ่าทำงานหาเงินได้เงินก็กินเที่ยวสนุกสนานไปตามเพื่อนตามอ่าสังคมอะไป
ค่ะ อื ม ตามสังคมทีนี้ต้องถามพี่กบว่าแล้วในตอนเด็กๆที่เรามีโอกาสได้เข้าวัดบ่อยๆเนี่ยเรามีหลักธรรมหรือว่าความคิดในใจหรือว่ามีความรู้สึกไหมว่าเออเราเรารู้สึกว่าคุ้นชินกับคำสอนอะไรแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตของเราในตอนในตอนเด็กๆจนกระทั่งเราเราโตขึ้นมาเนี่ยนะคะหรือว่าสิ่งใดที่เรารู้สึกปลูกฝังแล้วมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจของเรามาตลอดเลยอะค่ะ
ช่วงนั้นน่ะ ก็ถือว่า ก็ไม่ได้มีความละเอียดในเรื่องของธรรมะอะไรหรอกครับ เพราะว่าเราก็ตามประเพณีอะครับ
อืม
ไปทำบุญตามประเพณี เราก็ไปอยู่วัดไปอะไร ก็เป็น เป็นเด็กวัดเป็นอะไร ก็ไปตามเพื่อนตาม ตามฝูงที่ ที่เข้าไปอยู่ช่วงนั้นน่ะ แต่ก็ว่า ส่วนใหญ่ก็จะ อย่างเวลาผมไปนอนวัด ไปค้างวัดกับคุณยายเนี่ย อ่า ทุกเช้าอะผมก็จะได้ยินเสียงสวด
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาก็จะตื่นมาทำวัด แล้วก็ช่วงเย็นช่วงอะไรเนี่ย มันก็จะคุ้นชินกับตรงนั้นมากกว่ากับเสียงสวดเนี่ย
อืม
อ่า จน จนถึงทุกวันเนี่ยเวลาที่มีสวดธรรมจักร มีสวดอะไรเนี่ย เว ผมถึงสวดได้ง่าย สวด สวดได้เร็วอะ
อืม
นะครับ เพราะว่ามัน
อืม
มันมีความ
คุ้นชิน
อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุ้นชินอยู่อย่างงั้นนะครับ
อืม อยู่ในใจ
ก็ประมาณนั้นน่ะครับ
ค่ะ
ครับ แต่เรื่องของการศึกษาธรรมะช่วงนั้นมันก็ยังไม่มีอะไร
อืมแต่ว่าก็คือได้มีโอกาสฟังเสียงสวดมนต์
ครับก็ยังไม่ได้มีอะไร
ได้มีโอกาสไปรับรู้วัฒนธรรมของชาวพุทธในสมัยก่อนที่ได้มีโอกาสไปอยู่วัดไปอะไรตาไรนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็คือมีความคุ้นชินกับพระพุทธศาสนาในระดับหนึ่งแหละ
ครับ
แต่พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอต้องทำงานแล้วเนี่ย เวลาที่เราต้องออกไปทำงานแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาวัดเลยเนี่ยนะคะ ชีวิตของพี่กบเนี่ยดำเนินไปในทิศทางใดคะ
อ๋อ ช่วงนั้นก็ ก็ตามกระแสนะครับ ก็กินเที่ยว ด ได้เงินมา อ่า ทำงานได้เงินมาก็กินเที่ยวก็สนุกสนานไป แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ไม่ ไม่ได้ ก มีความสัมพันธ์อะไรกับวัดนะครับก็โดยทั่วไปแหละครับ
อืม
ในช่วงนั้นน่ะ ก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าก็คิดว่าชีวิตในตอนนั้นเนี่ยมีความสุขแล้ว ถูกไหมคะ
มันก็สุขระดับหนึ่งนะครับ
อืม
มีความสุขระดับหนึ่ง มันก็ไม่มีเป้าหมายชีวิตอะไรอะครับ ก็ทำงานก็เหมือนกับสังคมที่อยู่ทั่วไปเนี่ย ถามว่ามันมีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้าง
อืม
บางคนก็บอกว่า เอ่อ อนาคตก็ ย อยากจะมีฐานะมีอะไร มันก็เป็นคิด เอ่อ แนวความคิดเป็นในทางโลกนั่นแหละ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันเป็นแก่นสารจริง
อืม
ๆ
อืมโอ้
ครับ
ตรงนี้พี่กบพูดดีเนาะ
ผมก็เหมือนกัน
ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันเป็นแก่นสารจริงๆ
ใช่ผมก็
อืม
ใช่ ก็เหมือนกับว่า เออ ทำงานไปแล้ว เดี๋ยวก็มีครอบครัว ก็สร้างครอบครัว ก็แค่นั้นแหละครับ
อืม อืม นะคะโอ้
สร้างครอบครัว สร้างฐานะ สร้างครอบครัวนั่นน่ะเป็นเรื่องปกติที่
สร้างฐานะสร้างครอบครัว
<unintelligible>
ใช่
ใช่ ก็ประมาณนั้นน่ะครับ
อืม นะคะ ทีนี้ได้มีโอกาสมารู้จักชีวิตที่มีแก่นสาร หรือว่าจุดเริ่มต้นที่มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเนี่ย รู้จักได้ยังไงคะ
อ๋อ ครับ ตอน เอ่อ ผมใช้ เอ่อ ทำงานไปได้สักพักหนึ่ง แล้วก็มารู้จักกับภรรยา ก็แต่งงานก็มีครอบครัว ช่วงที่ผมมีครอบครัวอะ ผมก็คิดจะไปอยู่ต่างจังหวัดกันน่ะ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านภรรยาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่า พอหลังจากนั้นสัก เอ่อ สักพักหนึ่งประมาณ ปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเนี่ย ผมก็ไปรู้จักกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งสองท่าน ชื่อชื่อพระอาจารย์สุวิมล รูปหนึ่งผมจำนามฉายาท่านไม่ได้แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็ชื่อพระอาจารย์ธรรมวิทย์จิตติรัตจิตตรัตโนอันนี้ผมจำได้เพราะว่า ทีหลังนี่ผมก็ได้ร่วมงานกับท่านนะฮะก็ที่รู้จักก็เพราะว่าพระอาจารย์สุวิมลเนี่ยท่านเป็นคนภาคกลางแล้วก็มาอยู่อีสานใช่ไหมครับผมก็เป็นคนภาคกลางแล้วมาอยู่อีสานก็เลยเวลาการพูดกันคุยกันน่ะก็จะถูกอัธยาศัยกันจะถูกอัธยาศัยกับท่านก็เลยไปมาหาสู่แล้วก็เอ่อ
อืม
ทำภัตตาหารทำอะไรอ่ะไปไปถวายท่านเป็นประจำเพราะก็เราก็เข้าใจนะว่าคนที่มาอยู่ต่างถิ่นมาอยู่ต่าง
ค่ะ
จังหวัดมาอยู่อะไรที่มันสภาพวัฒนธรรมอะไรการกินอยู่มันไม่เหมือนกันเนี่ยผมก็คุยกับท่านแล้วก็ รับว่าเดี๋ยวผมจะไปทำภัตตาหารไปให้ท่านให้มันให้มันถูกปากให้มันอะไรประมาณนั้นนะทีแรกก็ ก็ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มารู้ท่าน ก็มาบอกทีหลังว่าท่านก็มาจากวัดพระธรรมกาย นะตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับมาวัดไหนก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่า
อืม
มันชอบกันที่อัธยาศัยอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอมาถึงมาถึงสิ้นปีเนี่ยประมาณประมาณ ปลายปลายปีอ่ะ ท่านก็ชวน ชวนมามันมีงานธรรมยาตราครับต้อนรับพระธุดงค์
ค่ะ
ท่านก็เลยชวนเรามา ตอนนั้นผมก็ ไม่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเราก็มีภารกิจนะผมไปอยู่ที่นู่นก็มีทำนาแล้วก็มีทำสวนยางแล้วก็จะมีเอ่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรที่เราเลี้ยงอยู่อ่ะเราก็ไม่สะดวกที่จะมาผมก็เลย
อืม
ให้ให้ก็รับปากท่านแล้วก็ไม่อยากจะ อะไรแบบว่า ก็เลยให้แม่บ้านกับลูกสาวมาแทนใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ พอมาแล้ว ลูกสาวอ่ะ เขามาเห็นวัดใหญ่ๆได้นั่งรถเห็นพระเยอะๆเห็นอะไรเขาก็อยากให้พ่อเห็น
อืม
กลับไปเขาก็ไปลบเล้าให้ให้ให้เรามา
ค่ะ
ผมก็ทีแรกผมก็ไม่ได้ว่าว่าจะมาหรอกครับแต่ว่าลูกสาวลบเล้ามาก็เลยมาพอครั้งที่สองก็เลยมากับ กับพระอาจารย์ก็มาจากกหมู่คณะครับมารถทัวร์มาอะไรครับ มาวัดทีแรกอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่า ใจหนึ่งอ่ะก็ยังห่วงห่วงทางบ้านน่ะ เพราะว่าทาง บ้านน่ะก็ต้องฝากเขาจ้างเขามาดูแลเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรให้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรให้เราก็ยังมีความห่วงอยู่ทางนั้นอยู่แต่ ตอนเช้าเนาะเขาก็ไปต้อนรับพระธุดงค์ แล้วก็เราก็ได้เห็นภาพอะ ภาพที่คนมานั่ง
ค่ะ
คนมานั่งต้อนรับพระธุดงค์อะ ข้างทางที่ร้อนก็ร้อนนะ แล้วก็ แต่ภาพประทับใจอะผมว่าคือตอนที่พระท่านเดินย่าง ย่าง ย่าง ย่างมา เดินย่างเท้ามาเนี่ย แล้วก็บนเส้นทางที่โปรยด้วยดอกดาวเรืองสีเหลือง แล้วก็พระเดินแถวมาเนี่ยครับ อืม จะว่ายังไงอะ มันเห็นแล้วมันรู้สึกตื้นอะ มันรู้สึกแบบตื้นตันในลำคอเลยอะ เหมือน เหมือนกับคอมันคับ
อืม
มันอะไร มัน มันตื้นตัน
ปิติ
มัน มันบอกไม่ถูกอะ มันปิติอะ มันเห็นอะ มันเห็นภาพอย่างนั้น มัน มันอยู่ในความทรงจำของผมอะนะครับ แล้วโดยเฉพาะอะ ตอนช่วงเย็นน่ะ ผมมีโอกาสได้ไปล้างเท้าพระธุดงค์ที่ท่าน
อืม
ท่านเดิน ท่านเดินแล้วจะเข้าที่พักอะ
ค่ะ
เอ่อ ทางพิธีกรทางอะไรเขาก็ประกาศว่าอยากจะได้ เอ่อ สาธุชนที่เป็นผู้ชายนะ เพราะว่าต้องมีการล้างเท้านะ ก็ดัน ดัน ดัน ดันเราไป เราก็ไป ก็ตามเขาไปแหละครับ ก็คือเขาดันไป <chuckles>
<chuckles>
เราก็ไปนั่งข้างหน้า แล้วก็พิธีกรเขาก็จะพูดยกใจพูดอะไรกับเราเนี่ย แล้วเราก็นั่งฟัง ตอนนั้นมันก็ไม่ร้อนไม่อะไรละ ลมเย็นๆ เราก็ปล่อยอารมณ์ไปตาม ตามที่เขาพูดนะครับ แล้วพอพระ พระท่านเดินเข้ามาเนี่ย เราได้เห็นใกล้ชิดอะ พอเล่นใกล้ชิดเห็นตั้งแต่เท้าท่านแตกเป็นแผลเป็นอะไรแล้วท่านก็ยังเดินมา แต่ แต่หน้าท่านน่ะ ยังยิ้มอย่างมีความสุขไม่มีปิติอะ
อืม
มันทำให้เรารู้ ตอนนั้นน่ะผมบอกตรงนะ ผมนึกอยู่ตอนนี้ กับตอนนั้นน่ะความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็คือน้ำ น้ำตามันไหลอะ ตามันจะไหลมันปลื้ม
อืม
มันปลื้มตัน มันตื้นตัน มันปิติมากอะครับ ตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ ผมก็เลยมีความแบบประทับใจอะ อันเนี้ยเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมาวัด
อืม
นะครับ อืม แล้วหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็จะชวนผมมารับบุญเนาะ
อืม
อ่า ชวนคนมาวัด
อืม
อีกงานหนึ่ง เป็นเป็นงาน
ค่ะ
เป็นงานวิสาขะ เออ ไม่ใช่ดิ เป็นงานวันมาฆะ
ค่ะ
นะครับ ประมาณเดือนกุมภาหรือเดือนอะไรเนี่ยแหละ จำไม่ได้ แล้วก็ผมก็ ก็เลยชวนคนมา ตอนนั้นก็ไม่ได้คนอะไรมากมายหรอก ชวนพี่ชวนน้องชวนอะไรมาที่เขาพอมาได้สักสี่ห้าคนก็ไปรวมกับรถเขาไป ก็มาวัดวันนั้น ก็มาดูกิจกรรมที่เป็นงานใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเสียดายอยู่นิดนึงคือ เอ่อ ไม่ได้ร่วมงานภาค ภาคเย็นอ่ะ ภาคค่ำที่มีการจุดประทีป จุดโคมไฟอะไรพวกเนี้ย เขาก็บอกว่าถ้าอยู่นะจะมีการจุดพลุมีการอะไร แต่ว่าปีนั้นรู้สึกว่ารถจะออกประมาณ สี่ห้าโมงหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องกลับก่อนนะ
อืม
ยัง ยังเสียดายอยู่แต่ปีแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความประทับใจที่สองที่ ที่มี ก็คือหลังจากนั้นนะพระอาจารย์ท่านก็จัดอบรมสามเณรนะพระอาจารย์ธรรมวิทย์เนี่ยท่านจัดอบรมสามเณรท่านก็ชวนตั้งแต่ไปหาสามเณรไปหาเด็กไปหาอะไรอ่าแล้วแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าจะจะมาอบรมเณรก็จะต้องมีความรู้เรื่องของการปฏิบัติการอะไรกับเณรท่านก็เลยส่งไปอบรมมีการอบรมสัมมนาที่ธุดงคสถานอุบลนะครับปีนั้นปีห้าแปดแล้วสิ่งที่ทำให้ผมเป็นแรงบันดาลใจที่ผมอยากมาร่วมร่วมงานอยากมาช่วยเหลืองานวัดก็คือปีนั้นน่ะหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
อืม ค่ะ
นาตะท่านมาที่มาให้โอวาทแล้วก็ให้ธรรมะ
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วผมแบบประทับใจในการให้ธรรมะของท่านน่ะท่านนั่งตั้งแต่เช้ามาแล้วก็ให้ธรรมะตลอดท่านไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรเลยนะท่านให้ธรรมะครับตั้งแต่เช้าจนถึงพักจนถึงเที่ยงแล้วก็ตอนช่วงบ่ายเนี่ยผมก็ได้ได้ได้รับฟังท่านก็เป็นต้นบุญต้นแบบของผมในการในการทำงานในการในในการที่จะคิดมาทำงานกับวัดเนี่ย
อืม
ประมาณนั้นครับ
โอ้โฮ ก็ต้องบอกว่า
แล้วตั้งแต่หลัง
ค่ะ แต่คือต้องบอกว่ามันเป็นความประทับใจตั้งแต่กิจกรรมจนถึงบุ ตัวบุคคล แล้วก็เลยทำให้พี่กบเกิดแรงบันดาลใจที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่วัดตรงนี้
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าก่อนที่จะมารับบุญเนี่ยได้มีโอกาสบวชด้วย
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ?
ใช่ครับคือตอนตอนผมหลังหลังจากที่ช่วยงานสามเณรแล้วอ่ะผมก็ช่วยงานมาตลอดนะกับพระอาจารย์อ่ะก็จะมีการจัดจัดรถมาตั้งแต่มาบุญต้นเดือนแล้วก็วันสำคัญสำคัญน่ะผมก็มาวัดพอผมมาวัดปุ๊บเนี่ยแรกๆอ่ะก็ไม่ได้นั่งฟังธรรมะอะไรมากมายหรอกคือจะมาส่วนใหญ่ก็จะจะมาดูสาธุชนที่เราพามาน่ะ
ค่ะ มาดูแลเขา
มาดูแลเขาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มีปีห้าเก้าอ่ะที่มีมีการธุดงค์พักค้างกันที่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 วัดเนี่ยช่วงนั้นก็คนมาบ่อยละคนที่พามาเขาก็มาบ่อยมันก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายก็คือมากันจนคุ้นจนชินละผมก็จะมีเวลามากขึ้นและคราวนี้พระอาจารย์หลวงหลวงพี่นิวพระพระอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยอาจารย์ณัฐวุฒิหนูเกื้อเนี่ยครับท่านก็เลยชวนผมที่จะมารับบุญในส่วนของเรื่องของการอุปถากพระในจุดฉันภัตตาหารของพระผมก็มาไปรับบุญด้วยที่ที่ตรงนั้นก็เลยรับบุญที่วัดบ่อยๆนะฮะแล้วก็
<chuckles>
ปี หกศูนย์ เนี่ย คือเวลาเรามารับบุญอะมันก็เป็นบุญหยาบอะแหละ อย่างที่ ที่พูดอะ เราก็ยัง เรา เราอยากจะรู้จักวัด อยากจะรู้จัก อ่า ขนบธรรมเนียมวัด รู้จักธรรมะทางวัดอะให้มากขึ้น หนึ่งก็คือเพื่อเอาธรรมะเนี่ยแหละไปสอน หรือไป ไป ไปบอก อ่า กับคนที่มากับเราอะ บางทีเขาถามว่าวัดสอนอะไร
อืม อืม
วัดอะไรเงี้ย เราก็บางทีเราตอบไม่ได้อะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นน่ะนึกอยู่ว่าเราจะจัดคนมาลด เอ่อ จะจัด จะจัดรถ จัดชวนคนมาวัด แต่เราเวลาเขาถามว่าวัดมีดีอะไรวัดสอนอะไรวัดอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเรา เราไม่ ไม่มีความรู้พอที่จะตอบได้ ผมก็เลยว่าอย่างน้อยเราต้อง ต้องศึกษาธรรมะให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการบอกเขา
โอ้ โอ้ สุดยอดเลย
ผมก็เลย ผมก็เลยมีโครงการบวชอะ
ค่ะ
ปี หกศูนย์ ผมก็เลือกโครงการนะ รู้สึกว่าโครงการนี้ก็ เขาก็บอกว่าดีอะ ผมก็ อ่า ไปสมัครบวชที่หมู่บ้านบรรลุธรรม เป็นโครงการบูชาธรรมเจ็ดสามปีหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
อ่า มีการอบรมที่ ที่หมู่บ้านบรรลุธรรม ก็คุยกับครอบครัว ครอบครัวเขาก็โอเคนะให้มา
อืม
ผมก็ไปสมัครบวช ก็ไป ไปบวชอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ ปีนั้นก็มี มีเรื่องมีราวอะ ที่วัดอะครับ ก็ไม่ได้บวชที่ ที่วัดหรอกครับ ก็ไปบวชอยู่ที่วัด อ่า วัดราชโอรส
อืม
ปีนั้น แล้วก็แต่ว่าก็มาอบรมอยู่ที่หมู่บ้านบรรลุธรรม
อืมสิ่งที่ได้สิ่ง
ปีนั้นน่ะได้อะไรมากมาย
สิ่งที่ได้รับ ต้องถามว่าสิ่งที่รับ ที่ได้รับที่พี่กบบอกว่าอยากเพิ่มพูนธรรมะในตัวเนี่ย มันได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วเราสามารถนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปต่อยอดทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ยังไงคะ
ครับ ก็ตอนเวลาเราบวชแล้วอะ เราได้รับการอบรมทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ดูแลบุคลิกภาพของตัวเองนะครับ
อืม
การพูด การจา การพูดยังไง เอ่อ เพื่อเหมือนกับการให้ธรรมะ การสอนคนยังไงนะครับ เรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของเราอะ วัด เอ่อ ที่นั่นน่ะเปลี่ยนแปลงผมอะแทบทุกอย่าง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องธรรมะที่ให้สอนให้รู้จักบาป
อืม
ให้รู้จักบุญ ให้รู้จัก เอ่อ จุดหมายของชีวิตว่าชีวิตเรามาเกิดมาเพื่ออะไร ใช่ไหมครับ อ่า เป้าหมายของชีวิตคืออะไร แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมได้มีโอกาสได้นั่งธรรมะ นั่งสมา ทำสมาธิ นั่งธรรมะที่วัด อ่า ที่ ที่ ที่จากโครงการนั้นน่ะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ที่คอยให้อาการดูแลในเรื่องของการนั่งธรรมะ นั่งอะไรนะครับ แล้วก็จุดนั้นก็จะเป็นจุดเปลี่ยน คือถ้าเวลาเรานั่งธรรมะแล้วจิตใจเรานิ่งเนี่ย มันก็จะมองเห็นตัวเอง มองเห็นข้อผิดพลาด มองเห็น อ่า สิ่งที่ดีหรือไม่ดีในร่างกายน่ะ ใน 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 ในตัวตนของเราอะ ด้วยความเป็นกลางนะครับ เราก็จะสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองได้
อืม
นะครับ สิ่งที่ เอ่อ เห็นชัดๆเลยคือแต่ก่อนนั้นน่ะ ผมอะเห็นผมเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอยู่เนี้ย แต่ว่า เอ่อ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนหุนหันพลันแล่นมุทะลุอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่ว่าผมเวลามานั่งสมาธิมาได้รับรู้ธรรมะมาได้มาอบรมแล้วอ่ะ มันก็นำมาแก้ไขตัวเอง ก็จะทำให้เป็นคนที่สุขุมขึ้น ความคิดความอ่านของเราก็จะมี เอ่อ ทัศนคติที่มันไม่เหมือน ไม่เหมือนเดิม คือเราสามารถควบคุมความคิดคุมอารมณ์ตัวเองได้ การคิดของเราก็มีเหตุผลมากขึ้นนะครับ
โอ้ ตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองไม่เห็นว่า เอ๊ะ เวลานั่งสมาธิเนี่ยเราได้อะไร แต่พี่กบตอบชัดเลยว่าสิ่งต่างๆที่เวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยเรารู้ตัวเองว่าข้อบกพร่องของตัวเองเป็นอย่างไร แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยกับการที่ใครสักคนได้มีโอกาสฝึกสมาธิ ทีนี้ค่ะ แล้วการดูแลคนในครอบครัวของพี่กบล่ะคะ พอได้มีโอกาสมารับบุญตรงนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในวัดอย่างเต็มตัวเนี่ย เราแบ่งเวลาจัดสรรยังไงในการที่จะพาทุกคนในครอบครัวมาหรือว่ามาดูแลทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆเนี่ยนะคะ อยากให้พี่กบได้แชร์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าครับ คือหลังจากที่ผมบวชแล้ว เอ่อ ตอน ตอนที่อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอะ อาชีพของผมอะก็คืออาชีพเกษตรนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นทำนาแล้วก็ทำสวนยางอยู่ แต่อาชีพเสริมเนี่ยผมก็จะมีการเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม
การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ เอ่อ ช่วงที่มาบวชเนี่ย เราแต่ก่อนนั้นน่ะ การทำอย่างเงี้ยพระอาจารย์เคยบอกผมแล้วว่ามัน มันไม่ดีอ่ะ ท่านก็อยากจะให้เลิก ผมก็บอกว่า เอ่อ มัน มัน มันพูดยากอ่ะ ตอนนั้นน่ะ เรายังคิดไม่ได้หรอก เราคิดว่าแล้วถ้าเราเลิกแล้วเราจะไปทำอะไร ใช่ไหมครับ มันก็คือมันทำมาแล้วอ่ะ ช่วงนั้นก็เหมือนก็พูดง่ายๆก็คือบุญเราก็ทำนะ รักที่จะทำนะ แต่กรรมเราก็ยังไม่ได้หยุด
อืม
หยุดก่อหยุดอะไรเงี้ยครับ แต่เวลาหลังจากบวชแล้วเนี่ย เราได้รับธรรมะแล้วเนี่ย ท่านก็สอนเรื่องบุญเรื่องอะไรนะ มีการดูวิ เอ่อ วิดีทัศน์ มีการสอนจากพระอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับผลบุญ เรื่องเกี่ยวกับวิบาก เรื่องกับเรื่องอะไรเนี่ย เวลาเราซึมซับรับไปเรื่อยๆเนี่ย ใจเราก็จะออกจากตรงนั้นนะ เราก็โดยเฉพาะเรานั่งสมาธิด้วยเนี่ย เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่ามันไม่ดีอะ แต่แต่ก่อนเนี้ยเราก็ยังคิดไม่ได้เนาะ
อืม
เราก็คิดว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงชีวิตเรา แต่เมื่อเราได้ธรรมะได้อะไรแล้วเรามองเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ พวกเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่กล้าที่จะเดินออกไปเท่านั้นเอง
อืมอืม
ใช่ไหมครับ ผมก็เลยกลับไปปรึกษากับ ตอนสึกมาแล้ว ก็คุยกับแม่บ้านน่ะว่า ตกลงแล้วผมอะอยากจะเลิกอาชีพแบบเนี้ย อาชีพที่เราเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้า เรื่อ เรื่องการเบียดเบียนชีวิตเนี่ย เออ ที่เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย อยากจะ อยากจะเลิกตรงเนี้ย แต่มันต้องถามกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
จริง ๆ แล้วแม่บ้านผมอะเขาก็อยากจะเลิกตั้งนานแล้ว
อื
เพราะว่าเขาอะ
ม
ก่อนที่ผมจะบวช บวชเป็นพระน่ะ เขามาบวชอุบาสิกาเมื่อปี ห้าเก้า
อ๋อ
มาก่อน
ค่ะ อืม
เขาก็คิดว่าอยากจะเลิก แต่เขาก็ไม่กล้า
อืม
ไม่กล้าจะพูดกับเรา
ต้องให้พ่อบ้านนำ <chuckles>
อันนี้พอผม ใช่ครับ ประมาณนั้นน่ะ เวลานี้ผมก็ไปพูดกับเขา เขาก็พร้อมเลยที่ว่าที่จะเลิก
อืม
งั้นก็ แล้วเราจะทำอะไรกิน มันบอกว่า มันก็ต้องมีอะหนทาง ใช่ไหมถ้าเราไม่ค้าขายตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยว ช่วงนั้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เริ่ม เริ่มที่จะกรีดยาง ใช่ไหมครับ เขาก็จะบำรุง อ่า เขาเรียกดูแลสวนอะ ก็จะมีการจ้างคนไปตัดหญ้าไปอะไรเงี้ย ผมก็เลยนึกไอเดียได้ ผมก็เลยไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามา
อืม
แล้วก็รับจ้าง ตัดหญ้า ปรากฏว่า มีคนจ้างเยอะอะ อ่าแล้วก็หลายงานด้วย
อืม
นอก นอกจากทำสวนก็จะมี มีอย่างอื่นด้วย ก็มี อ่า เขาก็แนะนำว่าไปตัดไม้ที่ อ่า อบต. ที่ อ่า เทศบาล อะไรเงี้ย ก็ไปตอนนั้นพูด
กลับกลายเป็นว่ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ ๆ ๆมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
โอ้
แล้วก็ผมก็ชวนเพื่อน เพราะมันต้องมีทีมไง ก็เลยไปชวนเพื่อนชวนอะไรไป
ค่ะ
ซื้อเครื่องตัดหญ้าไปเป็น อ่า จาก อ่า จากเครื่องหนึ่งอะก็เป็น สองสาม เครื่อง ไปเปลี่ยนไปผลัดไปอะไรเงี้ยครับ ก็รับงานตรงนั้นน่ะ อา แล้วมันก็ได้ครับ ค่อนข้างจะดีกว่าด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ
อืม
พอเราทำงานตรงเนี้ย เราจะหยุดเราก็หยุดได้
ค่ะ
ไม่เหมือนกับตอนที่ ที่เราเลี้ยงสัตว์อะ
อ่า หยุดไม่ได้จะมาวัดก็ยังลำบากเลย
ตอนเราเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนี่ย
โอ้
ลำบากเลยครับต้องต้องจ้างเขามาดูอะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ เวลากระชั้นมาแล้วค่ะพี่กบ โอ้โห เรื่องราวของพี่กบนี่กำลังเข้มข้นเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้ค่ะ ต้อง เอ่อ กระชับขึ้นมาเพื่อที่อยากจะทราบนะคะ ว่าพอเราได้เปลี่ยนจากทุกอย่างแล้วเนี่ย
นะ
แล้วได้มีโอกาสมาวัดอย่างเต็มที่เต็มกำลังเนี่ยนะคะ คือความรู้สึกจากใจเลยนะคะ ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่กบแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ผมว่าวัดธรรมกะ วัดเนี่ยครับ ที่ผมมีทุกวันเนี้ย มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทุกวันเนี่ย ก็เกิดจากวัดจริง ๆ ถ้าถามว่าวัดให้อะไรผมบ้าง ผมก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าให้ทุกอย่าง เพราะวัดน่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเลย เปลี่ยนแปลง อ่า ทั้งทัศนคติ ทั้ง อ่า การ การใช้ชีวิตของผม รวมทั้งอาชีพของผมด้วย ถ้าไม่มีวัด ไม่ได้เจอวัด ไม่ได้มาเรียนรู้ธรรมะจาก จากที่วัดเนี่ย ผมก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม
อืม
ก็คืออยู่บนเส้นทางของบาปอะ
อืม
นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอะ แล้วถ้าเราอยู่แบบนั้นน่ะครับ เรา เราย้อนจากคนที่เห็นแล้ว ไปในจุดที่ตอนนั้นเรายังมืดบอดเนี่ย มัน มันมองเห็นแล้วว่า มันน่าขนลุกอะถ้าผมไม่รู้จักที่วัดที่อะไรอะวันหนึ่งที่ผมเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติลงไปเปลี่ยนภพเนี่ย อืมก้าวลงไปสู่อบายเลยอะประมาณนั้นนะครับผมก็ยังนึกถึงเลยอ่ามีคำพูดที่ว่า หลวงปู่เอาเทวเทวรถมารับ คนจากขุมนรกได้เนี่ยผมอะนึกออกเลยนะครับอันเนี้ยมันเกิดกับเราจริงๆเหมือนกับว่าวัดเนี่ยดึงดึงผมออกมาตั้งแต่ผมยังไม่ตายไปอบายด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเพิ่งพูดได้ว่าวัดเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างผม
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณชวลิต ปลั่งพรหมนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็น ZoomIdol รวมไปถึงมาเปิดทัศนคติดี ๆ ให้กับพวกเราทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เห็นเรื่องราวของ ZoomIdol แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับไปลองดูว่าสิ่งที่เราประกอบอาชีพนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่า ถ้าเป็นถูกต้องนะคะ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยทั้งในภพชาตินี้ และในภพชาติต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ